สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เมืองบ้านเกิดสมเด็จพระราชินีสุทิดา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลรักษ์พระบรมราชินีเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่สามมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ณ ตำบลบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา มีพระนามเดิมว่าสุทิดาติดใจ ครอบครัวของพระองค์เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนพระราชบิดาชื่อนายคำติดใจและพระราชมารดาชื่อคุณหญิงจังเฮียงติดใจส่งเข้าเรียนระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญาจากนั้นจึงส่งเข้าศึกษาหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิตณ คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญจนจบการศึกษาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ต่อมาส่งเข้าเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินบริษัทแจวเวจำกัดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และส่งเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อำเภอหาดใหญ่ก่อตั้งโดยใช้ชื่อนี้มานานกว่า หนึ่งร้อยสอง ปีซึ่งเป็นตำบลที่มีความพิเศษมากๆนั่นคือตำบลบ้านพรุ ตำบลแห่งนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความเจริญรองจากตัวเมืองหาดใหญ่ก็ว่าได้และได้รับการยกฐานะเป็นเทศบาลเมืองเป็นลำดับแรกๆของจังหวัดสงขลาประวัติตำบลบ้านพรุและเทศบาลเมืองบ้านพรุ เทศบาลเมืองบ้านพรุตั้งอยู่ในท้องที่ตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเดิมมีสภาพเป็นพรุบ้านพรุนับได้ว่าเป็นชุมชนเก่าแก่แห่งหนึ่งซึ่งตั้งชุมชนอยู่ในแถบลุ่มน้ำคลองอู่ตะเภามาตั้งแต่สมัยโบราณแต่ไม่ได้มีการจดบันทึกไว้เป็นหลักฐานอย่างชัดเจนเพียงพอที่จะนำมาอ้างอิงทางวิชาการได้เนื่องจากข้อมูลที่มีอยู่เป็นเพียงการบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่สืบต่อๆกันมาหลายชั่วอายุคนและเท่าที่ค้นพบหลักฐานตามบันทึกของนายสงรักวงศ์อดีตกำนันตำบลบ้านพรุระบุว่าชื่อของตำบลบ้านพรุนั้นที่มาจากภูมิประเทศอันเป็นที่ตั้งซึ่งเมื่อก่อนมีสภาพเป็นพรุกระจายอยู่ทั่วไปปัจจุบันพรุก็ยังเหลืออยู่เช่นพรุพลีพรุค้างคาวเป็นต้นตามบันทึกระบุว่าสมาชิกคนแรกที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานในบ้านพรุคือตางกเงกที่มีบ้านอยู่เดิมอยู่ที่ควนจงโดยเข้ามาบุกเบิกถางพงเพื่อสร้างบ้านเรือนเมื่อประมาณสองร้อยปีก่อนเพราะพื้นที่ของบ้านพรุนั้นเหมาะสำหรับการทำการเกษตรไม่ว่าจะเป็นการเพาะปลูกทำไร่ทำนาทำสวนหรือการเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะกับควนจงซึ่งเป็นที่ดอนหลังจากตางเง็กเข้ามาบุกเบิกระยะหนึ่งลูกหลานและเพื่อนบ้านแถบควนจงและใกล้เคียงย้ายถิ่นฐานเข้ามาปักหลักเพิ่มขึ้นจนกลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่และกลายเป็นหมู่บ้านและตำบลจนถึงปัจจุบันจากคำบอกเล่าต่อๆกันมาบอกว่า เมื่อก่อนที่นี้ไม่มีกำนันไม่มีผู้ใหญ่บ้านมีแต่หัวบ้านต่อมาภายหลังจากที่มีการประกาศใช้กฎหมายปกครองท้องที่จึงได้มีการแต่งตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านขึ้นซึ่งมีนายบุญทองศรีสุวรรณโนเป็นกำนันคนแรกของตำบลบ้านพรุความเจริญของตำบลบ้านพรุที่มีมากขึ้นเรื่อยๆตามการขยายตัวของชุมชนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศแต่งตั้งตำบลบ้านพรุบางส่วนเป็นสุขาภิบาลบ้านพรุครอบคลุมพื้นที่หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สามและหมู่ที่สี่มีเนื้อที่ หนึ่งจุดสี่สาม ตารางกิโลเมตรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้ขยายเขตสุขาภิบาลบ้านพรุครอบคลุมอีกสี่หมู่บ้านคือหมู่ที่สองหมู่ที่ห้าหมู่ที่เจ็ดและหมู่ที่เก้ารวมพื้นที่ สิบสองจุดหนึ่งห้า ตารางกิโลเมตรสถานที่สำคัญได้แก่ตลาดน้ำบ้านพรุบ้านศิลปินแห่งชาติครูนครินทร์ชาทองวัดป่าแสงธรรมและอื่นๆอีกมากมายท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ